ทุกคนเราอยู่ที่ Hype ทุกคนจ๋านี่ให้ดูป้าย Hype Coffee Bar สาย2ทุกคนจ๋านิพัฒน์อุทิศ2นั่นเองเป็นกิมหยงเดินมาไม่ไกลจากตลาดกิมหยงทุกคนจ๋านี่กาแฟแท้ๆเลยหอมมากทุกคนจากคอกาแฟต้องชอบค่ะนี่ร้อนๆสดๆนี่เป็นแนวเย็นนี่เป็นแบบ dirty ค่ะจะมีเมนูชื่อว่า dirty ทุกคนดูสิ ว้ายเลิศมากหอมมากทุกคน อือหือ อือหือทุกคน ใครชอบแบบกาแฟหอมสดแบบนี้นะไม่ผิดหวังค่ะ อืม อือหือ อือหืออร่อยอ่ะ อร่อยทุกคนขนาดแบบไม่ใส่หวานนะอันนี้เป็นกาแฟสดแท้ๆเลยทุกคน อร่อย อืม อร่อย อืม อืมถึงจะเป็นเย็นใช่ไหมเราก็จะกินแบบนี้เลยทุกคนจะซดกันแบบนี้เลยนะทุกคนซดเลยใช่ไหมไม่ต้องใช้หลอดดูดนะฮะ อืม อืม สุดยอดทุกคนจ๋าที่ข้างในจะเป็นแบบนี้เลย ข้างในมองเห็นไหม ข้างหน้าก็จะเป็นอู้รถสวยอีกแล้วทุกคนจ๋าดูสิรถอะไรน่ะ รถเยอะอู้รถหรูทุกคนดูสิ รถมาก เลิศเลิศ ทุกคนอยากจะบอกว่าปกติแล้วเรากินกาแฟแบบว่า ไม่ค่อยจะมืออาชีพเท่าไหร่แต่พอมาเจอที่นี่เราชอบนะ กินไปแบบมีความรู้สึกได้เลยว่านี่คือกาแฟแท้เลิศนะ อืม คือไม่ต้องใส่น้ำตาลนะทุกคนจ๋าถ้าเกิดอยากได้แบบบำรุงหัวใจไปกินแบบกินกาแฟเหมือนกับเป็น as herb อะทุกคนเข้าใจคำนี้ไหมเหมือนกับเป็นสมุนไพรกระตุ้นสูบฉีดไอ้รสสวยทุกคนดูสิรสสวยอีกแล้ว อืม หอมมากเลยทุกคนแต่สำหรับใครที่ชอบน้ำตาลนะใส่น้ำตาลนิดหนึ่งแล้วก็ใส่อาจจะเป็นแบบแนวเย็นก็ได้นะแต่นี้เป็นแนวแบบอีกเมนูหนึ่ง นะฮะที่เราชอบมากมีความเป็นนมข้นอยู่ข้างในด้วยป่ะเขาใส่อะไรบ้างก็มีสูตรพิเศษแน่เลยอะทุกคนอยากกินแล้วแบบว่าหอมอะ อืม มันมีความอร่อยทุกคนจ๋า เนี่ยมันมีความอร่อยอะ อืม นี่ตุกตุกไทยแลนด์แต่ว่าของหาดใหญ่จะหน้าตาแบบนี้นะฮะ อร่อยทุกคน อืม อร่อยมากขอบอก อ่ะ ใครจะกินน้ำเย็นๆก็มีให้ อืม น้ำเขาก็อร่อยนะทุกคน เดี๋ยวเราลองเอากาแฟนี้ผสมกับ dirty นะฮะเมนูที่ชื่อ dirty นะฮะผสมกันนะฮะ อืม กิน กลายเป็นเข้มข้น strong ขึ้นมา อีกหนึ่งระดับทุกคน สะใจ หัวใจสูบฉีดทุกคนจากนี่ไฮ เปิดทุกวันนะทุกคนเปิดทุกวัน 8:30 นจนถึง 5 โมงเย็นค่ะเดี๋ยวเราต้องรีบไปแล้วค่ะเดี๋ยวเขาจะต้องอาจจะต้องปิด ใกล้เวลาแล้วไงฮะทุกคนจะเรามาช่วงเย็นพอดีเลยทุกคนทำเลทองมากๆทุกคนเดี๋ยวเราต้องออกจากร้านนี้เนี่ยได้เมนูเย็นนะทุกคนจ้ะ นี่เมนูเย็นนะฮะ จะเป็นเมนูเย็นนี่ค่ะจะเป็น white Hype White ทุกคนอันนี้ Hype White แล้วก็ Hype Black ทุกคนที่เป็น signature ของร้านทุกคน อยู่ตรงนี้เลยทุกคนจ๋าแต่เราสั่งเป็น take away นะฮะ เดี๋ยวเราจะต้องออกจากตรงนี้ตุ๊กๆอีกแล้วทุกคนเห็นไหมมาหาดใหญ่เราเห็นตุ๊กๆไทยแลนด์นะฮะ อ่ะเราต้องเรียกว่าต้องออกจากช่องนี้ก่อนถ่ายให้เสร็จทุกคนจะได้โพสต์อีกคลิปหนึ่งเพราะต้องใช้ Wi-Fi ช่องเรามี2ช่องทุกคนจะต้องใช้ Wi-Fi ที่ร้านเลยไม่นั้นจะโพสต์ไม่ได้จะเก็บไว้อีกหลายวันกว่าจะได้โพสต์กว่าจะถึงโรงแรมอีกโรงแรมหนึ่งใช่ไหมเพราะคืนนี้เนี่ยเราจะแบบว่าอยู่ในที่ที่ยังไม่ต้องใช้ Wi-Fi นะทุกคนอีกช่องหนึ่งลงได้เลยทุกคนจะขยันได้ขยันลงนะฮะนี่ฮะ ถ่ายเก็บเอาไว้แต่นะฮะอย่างที่บอกว่าใครมาหาดใหญ่อย่าลืมนะฮะ Hype Coffee Bar นี่คือตลาดกิมหยงทุกคนแล้วก็ตรงนั้นจะเป็นย่านของกงของกินเต้าคั่วผักบุ้งไต่ลาวไก่ทอดหาดใหญ่แต่ถ้าเกิดใครจะไปหาดใหญ่แท้ๆที่มีหอมทอด กรอบๆโรยบนข้าวเหนียวร้อนๆในข้าวเหนียวไก่ทอดหาดใหญ่ต้องมีไก่ทอดเนี่ยต้องของแท้หาดใหญ่ไก่ทอดหาดใหญ่แท้ๆเนี่ยย้ำอีกทีหนึ่งต้องมีหอมทอดกรอบๆด้วยถ้าไม่มีถือว่าเป็นของปลอมไปเส้นหาดใหญ่ในก็จะมีหลายร้านแต่ต้องไม่ย้อมสีด้วยนะต้องไม่ย้อมสีแล้วก็หอมทอดต้องไม่ผสมแป้งทุกคนนะฮะเป็นหอมแดงทอดจ้ะหอมแดงทอดหรือไม่ก็หอมขาวจากมาเลถ้าเกิดช่วงไหนที่หอมแดงแพงเขาก็จะเปลี่ยนเป็นหอมขาวได้แต่ต้องไม่ผสมแป้งนะหรือถ้าไม่มีหอมทอดกินกับข้าวเหนียวเลยนั้นถือว่าเป็นไก่ทอดหาดใหญ่ของปลอมค่ะทุกคนจ๋านี่คือจุดเด่นของ หาดใหญ่มีของดีๆเยอะมะม่วงหิมพงมะพานแกงต้งแกงใต้รสแซ่บและที่สำคัญคือมีกาแฟแท้นี่ค่ะคาเฟ่แท้ๆ Hype Coffee Bar ทุกคนเปิดทุกวันนะฮะไปเดี๋ยวเราจะต้อง check out ทุกคนจ๋า นะฮะอากาศดีมากนะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนจะไปสงขลาฮะทุกคนจ๋า เจออะไรบ้างไปวัดไหนบ้างติดตามในคลิปต่อๆไปรถสวยอีกแล้วทุกคนดูสิ